เชื่อว่าหลายคนสงสัยแล้วก็ได้ทราบจากก๊อฟว่าไม่เคยเปิดเผยตรงไหนมาก่อนด้วยเนาะเรื่องราวพวกนี้
ครับ
โหขอบคุณมากๆเลยถือว่าเป็นระดับ
ใช่ครับ
Exclusive เลยวันนี้ก็ได้เรื่องราวที่เจาะลึกที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนกับทางก๊อฟ ก๊อฟครับ
ครับ
ทาง โม่งดำเนี่ย ทำไมต้องโม่งดำเกิดอะไรขึ้นครับวัตถุประสงค์ในการ กำเนิดโม่งดำคืออะไรครับ
คือตอนแรกเนี่ยคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับคือ โซเชียลเนี่ยคือแบบเหมือนชอบแบบดูถูกตำรวจครับว่าเอ้ยตำรวจเนี่ยยิงปืนไม่ดีนะครับใช้อาวุธอะไรแบบไม่คล่องอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยผมก็อยากจะทำให้เขาดูว่าเอ้ยตำรวจยิงปืนดีๆอ่ะก็มีนะ เพราะเราก็ชอบยิงปืนเราว่าเฮ้ยเราเห็นดูคนอื่นยิงแล้วเราก็ดูเอ้ยเราน่าจะทำได้แล้วดูคลิปฝรั่งอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากทำครับแต่ทีเนี้ย พอจะทำปุ๊บผมก็ระแวงอย่างหนึ่งด้วยความว่าเราเป็นนปภเนาะ บางทีเราอาจจะต้อง ไป ร่วมกับสืบอย่างเงี้ยครับแบบไปปลอมตัวล่อซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่อยากเปิดหน้าครับเราก็เลยปิดหน้าดีกว่าปิดหน้าถ่ายคลิปไปเลย เพราะดูแล้วก็ยังไม่น่ามีใครทำอ่ะปิดหน้าถ่ายคลิปครับก็เลยปิดหน้าถ่ายคลิปนะครับโชว์ยิงปืน นะครับก็แรกๆก็มีแต่คนหาว่าเอ้ยใครวะใครวะนะครับเราก็หลังๆเราก็บอกครับว่าเราเป็นตำรวจนะ ครับก็อยากจะ ให้ สังคมรู้ว่าเอ้ยตำรวจใช้ปืนดีๆใช้ปืนเป็นเนี่ยก็มี นะครับไม่ใช่ว่าตำรวจจะใช้ปืนไม่เป็นอะไรอย่างนี้ เสมอไปนะครับก็อยากให้แบบ หลายๆคนรู้นะครับว่าตำรวจใช้ปืนชำนาญก็มีนะและชำนาญจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับไม่แพ้ต่างชาติแน่นอนนะครับก็เลยอยากทำคลิปออกมา
อืม
ให้ ชาวแบบสังคมได้รับรู้ครับแบบนั้นครับ
อืม อืมเป็นการนำเสนอข้อมูลอีกมุมหนึ่งที่ ภาพรวมของสังคมอาจจะยังไม่ได้รับรู้เนาะอาจจะติดภาพแบบ ตำรวจที่อาจจะมีทักษะการใช้อาวุธที่ไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเทียบกับองค์กรอื่นๆอย่าง
ครับ
หน่วยพิเศษทหารหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดพูดถึงตำรวจภาพรวมๆอาจจะดูแบบว่าอ๋อดูมางุมมางาหลาดูไม่คล่องแคล่วเพราะฉะนั้น
ครับ
กอล์ฟในฐานะตำรวจร้อย ทายาทตำรวจครอบครัวตำรวจความรักตำรวจเต็มใจ <laughs> เต็มหัวใจ
ครับ
อยากจะมานำเสนอข้อมูลอีกมุมหนึ่งว่าตำรวจเองก็ใช้อาวุธได้แจ๋วเหมือนกันโอ้โหนี่คือ กำเนิดโม่งดำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <chuckles>
อืมอืม และผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ติดตาม เนื้อหาที่ทางโม่งดำได้ปล่อยออกมา ถ้าจำได้ก็คือช่วงนั้นผมอยู่ในการทำหน้าที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดน
ขอบคุณครับหัวหน้าครับ